โอ้โห
นั่นเนื้อตาม แสบหูเลย
มา
ถ่านดีคุณภาพ
ใครฟังก็เล็ก
แตกเนี่ยนะ
ซูม
คิดว่ากระเบื้อง
โฟกัสนี่
มาถ่ายกูมั่งเหรอเดี๋ยว
โฟกัส
แล้วถ่านครับ
ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำจนร่างกายที่มือไม้จำนานอดทนมานานมาเป็นเวลาช้านานบอกเอาให้เขารู้กันอาชีพผมนั้น ทุกวันเขา เรียนจบก็ไปทำงานบนดินเผาทางอยู่มาการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอมก่อนเขา
เอาถ่านเคาะหัวตัวเองเนี่ยแข็งแค่ไหน
บอกว่าที่เราเขาไปแบกปืน
<laughs>
หลับมาหลับ ตอนตามวัน